พ่อครับแม่ครับ ถุงดำอยู่ตรงไหนครับ
ถุงดำพ่อมาแล้วลูก
เอาอยู่ไม่ต้องซ้อนถุง เปลี่ยนมาใช้ถุงขยะฮีโร่หนากว่า 3 เท่า มั่นใจใช้ถุงฮีโร่ตัวเลือกที่ดีสำหรับทุกคน
ห้ามไอเย็น
ไอวีน้ำเก๊กฮวย สูตร original
อุ้ยผมขาด
หลุดร่วง
ปัญหาผมขาดหลุดร่วง พุ่งตรงมาใช้แชมพูไบโอเวทเลย เพราะสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย มีผลทดสอบยืนยันด้วยนะคะ
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
มีครีมนวดและ hair tonic ด้วยค่ะ
นม UHT ตราหมี Prebio Plus DHA
แม่ครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี DHA
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ได้สิคะ เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้มข้น จึงป้องกันฟันผุได้ดี ดูแลทั่วถึงทั้งช่องปาก แม้ใช้แค่นิดเดียว เราจะบีบเต็มแปรงให้เปลืองทำไมล่ะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มีรสอ่อนโยนด้วยค่ะ
ใจกับกี่โมงอะ
อีกนานก็เครื่องจะลง
สายการบินอะไรอะ
แอร์เอเชีย ตรงเวลาใครๆก็ชอบ นะ
ตรงเป๊ะ
แอร์เอเชียทำทุกช่วงเวลาให้ดีเสมอ
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดมยาดมตราไผ่คู่
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้
เอนฟาโกร A+ สูตรเฉพาะที่มี MFGM เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร A+
ทุกอุปสรรคทำให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิม ผมที่ถูกทำร้ายก็เช่นกัน ใหม่ Dove Peptide Intense Repair ช่วยฟื้นบำรุงส่วนของเส้นผมที่เสียหายในระดับโมเลกุล เพื่อผมดูแข็งแรงขึ้น 10 เท่า ให้ผมสุขภาพดีกว่าที่เคย ใหม่ Dove
ไทยฮอนด้าเราอยากให้คนไทยคิด
ไม่ดีกว่า
คิดที่จะขับขี่อย่างปลอดภัย 60 ปีไทยฮอนด้าเคียงข้างกันตลอดไป
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม S26 Go 3 ผสมแอลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Go 3 และ S26 Go Pro 4
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย 3 พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย 3 พลัง ใช้ได้ทุกวัน
มิชลินคิดค้นนวัตกรรมใหม่อีกครั้ง ด้วยเทคโนโลยีมิชลินอะคูสติกช่วยลดเสียงรบกวนในห้องโดยสาร ด้วยการดูดซับเสียงและแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนน มิชลิน Motion for Life
ตะวันที่
ฟ้าไทยเมนูไหนๆก็ไม่เค็มโดดเปิดจานลงตัวก็จะถูกใจอร่อยทุกเมนู ใช้ผงปรุงฟ้าไทยไม่เค็มโดด
นม UHT ตราหมีพรีไบโอพลัส DHA
แม่ครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี DHA
ห้ามไอเย็น
ไอวี่น้ำเก๊กฮวย สูตร original
สนับสนุนโดย Car for Cash พร้อมใช้รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง สมัครเลย กัปตัน เรื่องสีคุณภาพต้องมาก่อน ยาเป่าคอ ซาจินซีกวาส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติแก้แผลในปากและลิ้น
กลับมาคุณผู้ชมหนึ่งในข้อตกลง 4 ข้อที่ไทยกับกัม